เนี่ยครับบรรยากาศตอนเช้าแล้วร้านค้าป้าเตี้ยแล้วฝนตกหนักแล้วเช้านี้นะ นั่นตัวหมวแดงนั้นก็ชู้รักของเรือลูกจ้างนะ หมวแดงนะชู้รักของเรือลูกจ้างที่รักและเขารักต่างๆนะชู้รักเหมือนกันนะ เรือลูกจ้างอ่ะเอามือของมันนะครับ ไปจับอวัยวะไปจับร่างของมันนะ เช้าวันหนึ่งวันใดนะ6:30อย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้มันก็ได้เป็นชู้รักกันนะ หมวแดงเนี่ยนะ เป็นชู้รักของเรือลูกจ้างที่รักและเขาเราต่างด้วยนะ พื้นที่แบบนี้นะปูนท่อแบบนี้อันตราย ถ้าใครไม่รู้ไม่เห็นนะอันตราย ตั้งของขายขายของอย่างนี้อันตราย อันตรายมาก ตอนนี้เรือลูกจ้างที่รักไม่มาทำงานแล้วนะครับ ไอ้คนหัวแดงนะครับ ความบ้านะครับ เขาจะไปประเทศพม่า มันเป็นน้ำใจของลูกจ้างเก่า นะ มันเป็นไอหมาขี้เลื้อนอยู่ปากซอยนะครับสองคนนี้ มันเข้าร้านค้า เป็นอุบายที่มันที่ชอบกันกับลูกจ้างร้านค้าเราแล้วกัน แรงมานะครับบ้านมานะครับเอาอุบาย ล้างลูกขี้เลื้อนเด็กมาเนี่ยแมวมานะไอตัวมุมซ้ายมือตัวนั้นนะไอเสื้อเขียวนะไอเสื้อดำตัวนั้นนะ มันยังส่งพี่สาวมันมาเป็นลูกจ้างที่ร้านนี้นะครับเพื่อครอบซื้อเป็ดรักของร้านค้าป้าเตี้ยอยู่ ไอตัวเสื้อดำซ้ายมือ มันช่วยเช้าบ่ายมาขี้เลื้อนมากนะครับไอเป็ดนี่ ก่อกวนนะครับไอหมาขี้เลื้อนเนี่ยมันทนแต่ขี้ยาง ตัวซ้ายมือ ไอแขนพิการหมาขี้เลื้อนวันบัดซบมาก ล้างโรคขี้เรื้อนที่ตะกองลายของร้านค้าธุรกิจเนี่ยครับ ที่ตะกองแรง ผมไม่เคยคบกับบ้านมันนะครับ ไม่เคยคบกับบ้านมันเลย30 ปีกว่านะไม่เคยคบบ้านเลยนะ ไอ้หมาขี้เลื้อนแขนพิการ มันไม่ปกตินะมันจะแตกต่าง จากลูกค้าคนอื่นนะครับ ไม่ใช่ว่าความไม่ดีมาไม่ได้นะความไม่ดีมาได้นะแต่ว่า มันซ่อนอาการที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งมันจะต่างชั้นกันหน่อยนะครับกับปกตินะครับ นี่ถ้าเหมือนวันนี้มาดีไม่ดีก็มันก็เรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็ไม่ถึงกับขั้นที่ว่ามันขั้นนั้นนะครับการที่ไม่ดีนะ นี่จะไม่ดีกันได้ก็อยู่ในขั้นประมาณที่ควรจะเป็นนะครับ แต่ไอหมาขี้เลื้อนแขนพิการเสื้อดำเมื่อกี้นะครับไอเปรตอุบาทหมาขี้เลื้อนในปากซอยไอโรคจิตอุบาทหมาขี้เลื้อนเนี่ยนะ เด็กหมาเด็กแมวขี้เลื้อนนะครับ มันตัดจากปองลายเจ้าทรัพย์นะครับเหมือนที่มันทำกับพ่อมันเลยนะครับ คือมันที่หมาขี้เลื้อนพี่สาวมันกับมันไอ้แขนพิการหมาขี้เลื้อนเนี่ยมันสองตัวอยู่ปากซอยรถน้ำสังกะสีเด็กหมาเด็กแมวนะครับแล้วมันปองลายพ่อมันอนาถจนตายเด็กหมาเด็กแมวนะครับ ในปากซอยไอ้โรคจิตหมาขี้เลื้อนในปากซอยนะครับ ทีนี้มันก็มาเป็นลูกจ้างที่นี่พี่สาวมันแล้วก็มันก็มาเป็นลูกค้าแบบนี้ในปี55เนี่ยในปี53สักนิดหน่อยปี55เนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับ นี่มันก็ทำกรณีเดียวกัน บรรจุ เจ้าทรัพย์ ที่มันเคยฆ่าสำเร็จในพฤติกรรมแบบนั้นแหละนะครับบรรจุเจ้าทรัพย์ตัวหนึ่งเฝ้าเป็นลูกจ้างตัวหนึ่งไอหมาขี้เลื้อนเป็นลูกค้าแบบนี้มันปองไอ้เจ้าทรัพย์นี้นะครับ แล้วก็มันคบคิดกับอีตัวลูกจ้างรักยกเขารักลงตังนะครับเพื่อปองร้ายแรงสุจริตแบบนี้นะครับ มันไอหมาขี้เลื้อนเนี่ยนะครับมัน เสร็จจากที่ลูกจ้างที่รักยกเขารักลงตัง เสร็จ จากที่นี่นะครับรักยกเขารักลงตังเสร็จจากที่นี่ไปอยู่บ้านมันนะครับ แล้วก็ไปอยู่หน้าบ้านมันไปขายของหน้าบ้านมันนะครับ มันเก็บค่าเช่าตั้งของเดือนละ500นะครับ ที่ลูกจ้าง แล้วยกเขาเราลงตังนะครับว่าเทียบ ไปขายของที่บ้านมันต่อนะครับ จากรักยกเขาที่นี่เสร็จ ไอ้หมาพิการอุบาทเนี่ยนะมันอุบายหมาขี้เรือนไอ้อุบาทนี่มัน กับพี่สาวมันเนี่ยนะ มันจะทำกรณีเดียวกันกับที่ว่ามันพิทักษ์ทรัพย์พ่อมัน นอนหนำในหมาในแมวนะครับแล้วก็มันสร้างบ้านปูนทับที่หนำนั่นแหละนะครับไอ้หมาขี้เรื้อนเนี่ยมันอุบัตินะครับ30 กว่าปีไม่เคยคบกับผมนะผมไม่คบมันอยู่แล้วผมไม่เคยคบกับคนบ้านมันผมไม่เคยไปเลยนะครับ มันอันตรายไอ้หมาขี้เรื้อนเนี่ยในนี้นะครับ ไม่พี่สาวมันเนี่ยนะครับลูกจ้างเก่าอ่ะนะครับ ไล่มันไปเถอะนะครับ ให้มันไปแดกหมาแดกแมวขี้เรื้อน ที่มันไม่เคยเข้าร้านค้า ผลิตภัณฑ์กับข้าวมาเมื่ออดีตเนี่ยนะครับมันดัดไม้โรงงานนะจริงๆมันเป็นลูกจ้างดัดไม้โรงงานนะไอ้ตัวลูกจ้างเก่านะครับ แล้วก็มันไปขายไส้เต้าเครื่องยำอะไรไม่รู้ไม่ได้ แล้วก็มาเป็นลูกจ้างป้าเตี้ยปี 5นะครับ มันมีทรัพย์นั่นแหละแต่ว่ามันมีทรัพย์มันซื้อรถซื้อสร้างบ้านสร้างอะไรได้อยู่แล้วนะครับทุกวันนี้มันมีทรัพย์แต่ว่าการเคลื่อนไหวของชีวิตพวกมันนะครับ มันจะต่างจากประชาชนทั่วไปนะครับที่ นี่จะมาเราคิดดีไม่ดีก็ประมาณหนึ่งใช่ไหมครับมันเป็นชั้นขั้น การตัดสินใจของเรานะฮะ แต่ ไอ้หมาขี้เรื้อนเนี่ยกับพี่สาวมันเนี่ยมันจะต่างขั้นนะครับมันจะปองร้ายมันเป็นโรคขี้เรื้อนเด็กหมาเด็กแม่มันนำทางการสูงมานะครับ โรคขี้คิดโรคขี้เรื้อนโรคความขี้เรื้อนมาหลายสิบปีพวกมันจะนะครับแต่บางปองร้ายเจ้าทรัพย์นะครับมันก็มีขยายกว่าใครในขั้นที่เขามาเจอปกติจะชอบไม่ชอบนะครับ มันเป็นคนละขั้นกันนะครับคนละชั้นกันในความรู้สึกนะครับ ในจ้านะครับหลานนะครับน้องครับ No.